นะ กับกำตี้อ้ายบอกว่า เออ หน้าต๋าก็จะดี เสียดายเนาะเป๋นกะเทย แล้วมันเป๋นอย่างใยเจ้า หน้าต๋าก็จะดี เสียดายตี้เป๋นกะเทย มันเป๋นอย่างใย อ้ายตอบหนูมาลอ คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้นะเจ้า แต่เฮาเลือกตี้จะเป๋นคนดีได้นะเจ้าอ้าย เจ้า อ้ายเปลี่ยนความคิดใหม่เน่อ เตียวบ้านเดินเมืองนี่นะเจ้า งานไหนกะจ้างถ้าบ่มีกะเทยนะเจ้า งานนั้นกร่อยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นปอยหลวงปอยลาม ผ้าป่ากฐินเนาะ รวมถึงงานวัดงานวางานบ้านกะจ้างเต๊อะนะเจ้า กะเทยทั้งนั้นนะเจ้าเนาะ ส่วนนึ่งเป๋นส่วนนึ่งของงานนะเจ้า บ่ใจ้เป๋นส่วนเกินของงานนะเจ้าเนาะ บ่ สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่า กำก็กะเทย สองกำก็อีกะเทย เอาอีกะเทยนี่มาฮ้องเพลง หนูก็บ่ฮู้ว่าอ้ายมีปัญหาหยังกับโอเด็ตเนาะ หรือว่าก็บ่ได้เอ่ยจื้อเนาะค่ะ แต่ว่ามีปัญหาหยังกับกะเทย กะเทยฮ้องเพลงมันผิดตรงไหนเนาะ เจ้า หนูก็บ่เข้าใจ๋ ก็หนูร้องเพลง หนูก็บ่ได้ทำความวุ่นวายเดือดร้อน หนูใค่ถามตรงๆ นะเนาะ ว่าเป๋นกะเทย เป๋นเพศทางเลือก เป๋นทอม เป๋นตุ๊ด เป๋นดี้ เป๋นแต๋ว เป๋นอะหยังเนี่ย มันบ่ดีตรงไหนเจ้าเนาะ แล้วก็ป้อจายตี้ว่าเป๋นป้อจายแท้ๆ อย่างอ้ายเนี่ยเนาะ คนเฮามันมีดีและบ่ดีนะเจ้า กะเทยดีก็มี กะเทยบ่ดีก็มี ทอมดีก็มี ทอมบ่ดีก็มีนะเจ้า แล้วก็ป้อจายแต๊ๆ ตี้เปิ้นดีก็มีนะเจ้า บ่ดีก็มี แม่ญิงตี้ดีๆ ก็มี แม่ญิงบ่ดีก็มีนะเจ้า ผ่อบ้านผ่อเมืองเปิ้นตวยนะเจ้าเนาะ อ้ายเนาะ ยุคสมัยนี้นะเจ้าเนาะ ขอแค่บ่คดโกง บ่ทำตนทำตั๋วเป๋นคนน่ารำคาญ บ่ทำตั๋วหนักแผ่นดินอย่างเนาะ ทำมาหากิ๋น กตัญญูต่อบิดามารดาก็โอละ คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้นะเจ้า ว่าจะเป๋นเพศอะหยังนะเจ้า แต่ว่าเอากะเทยมาฮ้องเพลงคึดบ้านคึดเมือง เจ้า ยุคสมัยมันเป๋นอย่างใดแล้ว เจ้า ยุคสมัยมันเป๋นอย่างใดพ่องนะเจ้า อ้ายบ่ผ่อบ้านผ่อเมืองเลยนะเจ้าเนาะ กะเทยอย่างกับโอเด็ตเนี่ย เป๋นนักร้อง หนูมีความสุขค่ะ หนูทำมาหากิ๋น หนูบ่ได้คดโกงใผ บ่ได้ก๊ายาเสพติด บ่ได้ลักจกของเปิ้นมานะเจ้าเนาะ เป๋นป้อแม่หนูก็บ่เกยว่า ป้อกับแม่หนูก็บ่เกยว่าหนูเลยเนาะ ขอบอกป้อกับแม่น้องนะ ป้อน้องเป๋นมัคทายก แม่เป๋นแม่ก๊าขายผัก ป้อกับแม่อยู่เจียงฮาย ญาติปี้น้องก็อยู่เจียงฮาย เจียงใหม่นี่ก็มีนะเจ้า แล้วก็ปี้สาวแต๊ๆ ก็บ่เกยว่านะคะ ทุกคนญาติปี้น้องวงศ์ตระกูลของหนูอะ เปิ้นสอนหนูมาบอกว่า โอเด็ต เป๋นหยังกะจ้างเต๊อะเน่อ จะเป๋นกะเทยกะจ้าง เป๋นตุ๊ดเป๋นแต๋วกะจ้างเต๊อะ ขอหื้อลูกเป๋นคนดีเน่อ ขอหื้อโอเด็ตเป๋นคนดี ขอหื้อมีความกตัญญูกตเวทิตา ขอหื้อมีความรู้บุญคุณคนนี่นะเจ้า เปิ้นสอนมาอย่างอี้นะเจ้า เปิ้นบ่ได้สอนมาว่าเป๋นกะเทยแล้วบ่ดีเน่อ เปิ้นบ่ได้สอนหนูหื้อคดโกง เปิ้นบ่ได้สอนหื้อหนูใช้วาจาหรือทำกิริยาอย่างตี้เป๋นบาปเป๋นกรรม จิตกึ๊ดบ่ดี ก๋ายกึ๊ดบ่ดี ใจ๋กึ๊ดบ่ดี ไปว่าหื้อเปิ้น หรือไปทำหื้อคนอื่นเสื่อมเสียวงศ์ตระกูลนี่นะเจ้า บวชหนูก็บวชมาแล้วนะคะ แต่ว่าหนูก็ฮู้อยู่ว่าสิ่งหนูควรทำมันหยังได้บ่ได้ แต่เรื่องร้องเพลงเนี่ย มันเป๋นสิ่งตี้หนูชอบ หนูฮักนะเจ้าเนาะ ท่านอาจจะบ่ชอบ อ้ายอาจจะบ่ชอบกะเทยอี้นะเจ้า อาจจะเจอเรื่องราวบ่ดีเกี่ยวกับกะเทยอี้เนาะ หนูก็ คือนานาจิตตังอะ หนูไปห้ามความคิดอ้ายบ่ได้อะเนาะ นะ กับกำตี้อ้ายบอกว่า เออ หน้าต๋าก็จะดี เสียดายเนาะเป๋นกะเทย แล้วมันเป๋นอย่างใยเจ้า หน้าต๋าก็จะดี เสียดายตี้เป๋นกะเทย มันเป๋นอย่างใย อ้ายตอบหนูมาลอ คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้นะเจ้า แต่เฮาเลือกตี้จะเป๋นคนดีได้นะเจ้าอ้าย เจ้า อ้ายเปลี่ยนความคิดใหม่เน่อ เตียวบ้านเดินเมืองนี่นะเจ้า งานไหนกะจ้างถ้าบ่มีกะเทยนะเจ้า งานนั้นกร่อยนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นปอยหลวงปอยลาม ผ้าป่ากฐินเนาะ รวมถึงงานวัดงานวางานบ้านกะจ้างเต๊อะนะเจ้า กะเทยทั้งนั้นนะเจ้าเนาะ ส่วนนึ่งเป๋นส่วนนึ่งของงานนะเจ้า บ่ใจ้เป๋นส่วนเกินของงานนะเจ้าเนาะ บ่ว่าจะเป๋นทุกวงก๋านเนาะ วงก๋านนักร้อง ศิลปิน นักดนตรี วงก๋านอะหยังอะ ดอกไม้ วงก๋านนางงามนะเจ้า วงก๋านปกครองท้องถิ่น ก็มีกะเทย เปิ้นก็ยอมรับกั๋นหมดแล้วเจ้า อ้ายไปอยู่ฮูไหนเจ้าเนาะ อ้ายตื่นได้แล้วนะคะเนาะ ออกจากกะลามาได้แล้วนะคะ ตื่นได้แล้ว ขอความกรุณา ตื่นละผ่อบ้านผ่อเมืองเปิ้นตวยนะเจ้า ว่าบ้านเมืองเปิ้นไปตางใดแล้ว ประเทศไทยพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เปิ้นบ่ได้มาบูลลี่กั๋นแล้วนะเจ้า สำหรับเพศสภาพตี้เกิดมานะเจ้า ทุกวงก๋าน ทุกอาชีพเนาะ บ่ว่าจะเป๋นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือว่าภาคเอกชนนะเจ้า ก็มีหมู่ข้าเจ้าทั้งนั้นเน่อ บ่ว่าจะเป๋นหมอโฮงบาล เป๋นพยาบาลโฮงบาล เป๋นเภสัชกร หมู่ข้าเจ้าก็หลายนะเจ้า ตังศูนย์ราชการก็หมู่ข้าเจ้าก็หลายเน่อ ทำงานธนาคารก็มีเจ้า เป๋นเจ้าคนนายคนก็มี เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ก็ดีนะเจ้า บ่ดีดูตี้เพศสภาพ ดูตี้ความสามารถ ดูตี้วุฒิก๋านศึกษา ดูตี้ความคิดความอ่านกั๋นละกั๋นเน่อเจ้าอ้าย และดูแหมอย่างนึ่งก็อยากหื้ออ้ายดูเรื่องก๋านทำความดีจรรโลงโลก อยากทำบงทำบุญก็หมู่กะเทยเนี่ยนะเจ้า หรือว่าจะทำอะหยังตี้มันสวยงามเนาะ รถแห่รถขบวนก็หมู่กะเทยนี่นะเจ้า แต่งหน้าแต่งดอกแต่งดวงแต่งหน้าประกวดนางงามก็หมู่กะเทยเนี่ยนะเจ้า อ้าย เปลี่ยนความคิดใหม่เน่อ อ้ายออกมาเหียเน่อ จากกะโหลงบ่าเป้าแล้วนะ ออกมาเหียเต๊อะเจ้า